สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ มีดหลากหลายชนิดเลยนะครับ ทั้งใช้งานแล้วก็ทั้งสะสม หรือว่าจะสะสมไปด้วยและใช้งานไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็นมีดอิเนปพร้อมฝักนะครับ มีดอิเนปพร้อมฝัก นี่ครับสวยงามนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างก็ สองจุดหนึ่ง นะครับ สันอยู่ประมาณเจ็ดมิลครับ มาในแนวขัดขาวนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ นี่ก็ฝักก็เป็นฝักไม้ประดู่นะครับถักด้วยหวายนะครับ นี่ครับก็สวยงามนะครับน่าใช้นะครับด้าม และฝักนะครับไม้ประดู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ด้ามฝัก ไม้ประดู่นะครับถักโดยหวายนะครับ เล่มนี้นะครับความยาวอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง ครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลครับ ใส่ด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับปอกเป็นปอกสแตนเลสนะครับฝังหมุดทองเหลืองหนึ่งจุดนะครับกัน มีดหลุดออกจากด้ามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เรามาดูอย่างที่สองนะครับ มีดอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทำงานทำกับข้าวนะครับ งานหนักงานเบาได้หมดเลยนะครับคล้ายๆมีดลาบนะครับนี่ครับหรือจะเรียกมีดลาบก็ได้ครับ ตัวนี้ผ่านการเทสผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ ฟันไม้กรีดกระดาษนะครับผ่านการทดสอบเรียบร้อยนะครับ มีอยู่สองขนาดนะครับตัวนี้จะจะสั้นนิดลืมวัดนะครับ ตัวนี้สิบนิ้ว สิบจุดหก ครับ สิบจุดหก นิ้วนะครับ กว้าง สองจุดหนึ่ง นะครับ สันอยู่ประมาณ หกจุดห้า มิลนะครับ อย่างเล่มนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ทำการปาดผิวใหม่นะครับแล้วก็เปิดคมนะครับ นี้ยาว สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับสันประมาณ หก มิลครับ นี่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามเล่มนะครับ นี่ก็ยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับมีดใช้งานมีดอเนกประสงค์ แล้วก็มีตัวนี้ของช่างทำนะครับช่างทำให้ทดลองนะครับทดลองให้นำมาขายดูนะครับ คล้ายๆกับแลมโบ้นะครับคล้ายๆกับแลมโบ้ เป็นมีดปลายตัดนะครับใช้งานนะครับทาแต่งส่วนเว้าด้านตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กใบจอบหมุนนะครับ สวยนะครับ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ใบยาวอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันก็โดยประมาณก็อยู่ที่ห้ามิลนะครับ ด้ามนี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะครับ ช่างทำก็แต่งให้เป็นรูปเว้ามือสวยนะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นไม้สักหรือไม้ประดู่นี่แหละครับ ราคา <coughs> ราคาหกร้อยบาทนะครับ นี่ครับหกร้อยบาทนะครับมีเล่มเดียวนะครับเล่มเดียวหกร้อยบาท ก็ใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็ มาดูมีดสะสมนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้มีสะสม ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้สวยมากนะครับ ด้ามฝักทำมาจากไม้ประดู่นะครับ ส่วนฝักนะครับเล่นลวดลายครับดูครับ ต้องดูมุมนี้ครับเห็นไหมครับ ทำเป็นขั้นนะครับ แล้วก็ ทำลายขนเป็นขนไก่นะครับขนไก่ขนนกนะครับเนี่ยสวยมากครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวมีดกันนะครับ นี่ครับ ใบมีดเป็นเหล็กใบผ่านไถนะครับ ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันอยู่ประมาณ สี่ มิลครับ อ่าเป็น สี่ มิลครับเป็นผ่านไถบางนะครับ นี่ครับสวยนะครับ สะสมได้ใช้งานได้นะครับผม ตอนนี้ก็ราคาไม่แพงครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ นี่ครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ นี่นะจุดเด่นนะครับ ลายสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งใช้งานและสะสมนะครับ เป็นมีดอเนกประสงค์นะครับ ทรงนี้ใช้งานได้หลากหลายเหมือนกับตัวนี้ครับนี่ครับเหมือนกับตัวนี้ทรงคล้ายกันนะครับ นี่ครับ แต่ไอ้เล่มนี้ใส่ด้ามไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ใบขัดขาวนะครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ สันอยู่ประมาณ ห้า มิลครับ เห็นชุ่มๆนี่เป็นชโลมน้ำมันทิ้งไว้นะครับ ก็ อัดด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ ปอกเป็นปอกสแตนเลสเคาะลายนะครับ นี่ปอกเคาะลายนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ไผ่ตันนะครับ ด้ามนี้เป็นของช่างหย่อยนะครับ สวยนะครับ เล่มนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เล่มต่อไปนะครับ ก็เป็นทรงคล้ายๆกับมีดแคมป์นะครับ ก็เป็นมีดใช้งานนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สันก็อยู่ประมาณ หก มิลครับ ใส่ด้วยกาวอีพ็อกซี่แล้วก็ ปลอกคอเป็นปลอกสแตนเลสนะครับทำสองชั้นนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามไม้ไผ่ตันนะครับ นะครับ สวยนะครับ แล้วก็ใช้งานนะครับ สะดวกสบายนะครับ รุ่นนี้ครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ หกร้อย บาทนะครับ หกร้อย บาท อ่า เล่มต่อไปก็จะเป็น มีดจากเหล็กตะไบนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูลายนะครับ ลายของเนื้อตะไบนะครับ เป็นทรง อ่า มีด มีดซุยนะครับ ทรงใบข้าวนะครับ หรือว่าเป็นทรงดาบก็ได้ครับ มันก้ำกึ่งกันนะ คล้ายๆกันนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ สันก็อยู่ประมาณ หก มิลไล่ปลายนะครับ เป็นงานตีไล่ปลายนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ด้วยกาวอีพ็อกซี่เหมือนกันนะครับ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะครับ มีตะไบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นใบเปล่า ถ้าเป็นใบเปล่าอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นใส่ด้ามแล้วก็เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ครับ ความยาวก็ สิบสาม นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ เอาละครับ ก็เดี๋ยวทวนกันอีกครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นมีดเหน็บนะครับ ด้ามพร้อมฝักไม้ประดู่นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นมีดลาบมีดใช้งานมีดอเนกประสงค์นะครับ มีสามเล่มครับ ราคาสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับ ส่วนที่เป็นฝักลายขนไก่ขนนกนี่ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้ามไม้ไผ่นี่ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่หกร้อยนะครับ แล้วก็เหล็กตะไบนะครับ ก็อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเคนะครับ ชอบตัวไหนนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ